สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกกิลูกแม่ก้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ กี่ลูกไม่ก้อยค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาปลูกต้น ต้น
ต้น
เป็นต้นไม้มงคลนะคะทุกคนและโกกิก็จะใบ้ให้หนึ่งอย่างก็คือเขามีใบสีชมพูแล้วก็สีเขียวอยู่ในต้นเดียวกัน น้องกิ๋วจะใบ้คุณผู้ชมว่าอะไรคะ ใบ้ว่า ก้านสีเขียว แต่จะเป็นต้นอะไรนั้นก็
ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
ดูอุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยนะคะทุกคนหนึ่งก็จะเป็นมะพร้าวสับนะคะทุกคน จะใช้กากมะพร้าวหรือว่าจะใช้อะไรก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็นี่เลยค่ะดินร่วนผสมทรายนะคะ หรือว่าดิน ร่วนผสมใบก้ามปูก็ได้นะคะทุกคน และนี่เลยค่ะทุกคนทรายค่ะ นี่ แล้วนี่ก็จะเป็น ปุ๋ยเปลือกไข่ของเรานะคะ ก็จะเป็นเปลือกไข่ตำแล้วก็ผสมกับผงชูรสแล้วก็เกลือค่ะทุกคนที่เราได้ทำกันไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่เลยค่ะสเปรย์ฉีดนะคะ กระถางต้นไม้ค่ะ จะเป็นกระถางแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ทุกคนชอบเลยนะคะ เงินไหลมาของเรานะคะ ทุกคนปลูกในบ้านก็ได้ปลูกนอกบ้านก็ได้นะคะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศค่ะ ช่วยให้อากาศสดชื่นนะคะ ไม่ว่าเราจะวางในไหนเนี่ยก็ช่วยให้เรานะคะมี อากาศที่สดชื่นนะทุกคน เนี่ยก็ยังเป็นไม้มงคลช่วยดูดสารพิษด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะทุกคน เอากระถางมาเลยค่ะ อันนี้กระถางสีอะไรคะน้องกิ๋ว
สีน้ำเงินค่ะ
สีฟ้า
<laughs> ก็เหมือนสีน้ำเงินนะคะทุกคน
แล้วก็เป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักด้วย แล้วก็ใส่อะไรคะน้องกิ๋วใส่ กากมะพร้าว
ซา
ใส่กากมะพร้าวก่อนน้องกิ๋ว ช่วย อะไรนะเขาเรียกว่า เอ่อ ซับน้ำใช่ไหม
ใช่
ก็ใส่ลงไปเลย
ตอนแรกนึกว่าซ้ายนะคะ ดูดูดู
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ดูดูดู
ใกล้เกินไปแล้วน้องกิ๋ว
ใกล้เกินไปตรงไหน
ไกลเกินไปแล้ว แล้วก็ใส่เอ่อดินนะคะ ดินร่วนผสมทรายนะคะทุกคน นี่ค่ะใส่ไปเลยค่ะ
ซ้ายนี่เอามาตกแต่งอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเราเราปลูกในแก้วอะค่ะน้องกิ๋วเราก็อาจจะใช้ทรายแบ่งแยกเป็นชั้นก็ได้นะคะทุกคน มันก็จะสวยเนาะเป็นทูโทนเนาะ มันก็อาจจะสวยนะทุกคน เราลองทำไหม
ลองทำค่ะ
กิ๋วอยากลองทำไหม กิ๋วก็อยากลองทำเหมือนกัน โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่นี่เลยค่ะทุกคน
ใส่
ต้นนี่ค่ะ
แล้วก็ใส่
นี่ค่ะ อันนี้นะคะทุกคนก็คือต้นก็จะตัดต้นเงินไหลมาเลยนะทุกคน ตัดตรงนี้นะคะทุกคน ถ้าเราตัดเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน เราก็จะขยายค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะต้นนี้ค่ะ ระวังมีดกันด้วยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะสองใบนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่เหรอ
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
<laughs>
อันนี้ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ปักลงไปเลยค่ะทุกคน สวยไหมน้องคิว นี่ เฮ้ย สวยนะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะทรายนะคะ
ก่อนที่จะสวยเราใส่อันนั้นอะ
ใส่อะไร
อะไรนะ ใส่อะไรดินร่วนผสมทราย
อือฮะ
ทำไมแค่เนี้ย
ก็จะได้ใส่ทรายแล้วก็ตกแต่งด้านบนไงคะน้องกิ๋ว แล้วก็จะสามารถตกแต่งด้านบนได้ แล้วก็เอาใส่หินใส่อะไรได้ค่ะ
ปานิด
โอเคค่ะทุกคน นี่ ตกแต่งเลยไหมคะน้องกิ๋ว
ตกแต่งเลยค่ะ
ค่ะน้องกิ๋วก็จะตกแต่งให้เราค่ะ ใส่ก้อนหินเลยค่ะน้องกิ๋ว น้องกิ๋วชอบก้อนหินเล็กหรือก้อนหินใหญ่อะ
ก้อนหินเล็ก
ตอนนี้นะคะทุกคนน้องกิ๋วก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะที่โกกิกับน้องกิ๋วจะลองทำนะคะ ก็คือปลูกในแก้วใสนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอาแก้วใสมากันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เอาแก้วใสมาแล้วนะคะ น้องกิ๋วบอกว่าอยากลองใส่ทรายที่ ที่ไม่ใช่แค่ตกแต่งบนหน้าดินใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นะคะกีก็จะเลยก็เลยจะมาลองทำให้ทุกคนดูเหมือนกัน แล้วก็ให้น้องกิ๋วดูเหมือนกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็ใส่เหมือนเดิมเลยค่ะ กากมะพร้าวค่ะทุกคน ใส่เข้าไปเยอะเกินไปไหมอ่ะ
แค่เนี้ยคิดว่าเยอะเหรอ
เยอะจริงนะ
เยอะจริงตรงไหนอะแค่นิดเดียวเองฮะแค่แค่นี้ถึงตรงนี้เลยเนี่ย
แล้วก็ใส่ดินนะคะ ใส่ดินนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปหนึ่งชั้นก่อนเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนว่ามันแยกชั้นกัน แล้วก็ใส่ทรายลงไปอีกหนึ่งชั้นค่ะ ลองนะคะ ลอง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  มันมันแยกชั้นกันหรือยังกิว เฮ้ยแยกแล้วนะ สวยนะ
ไม่
เห็นไหม
ไม่ god โอ้ my god แล้วก็ ใส่ ใส่ใส่
แล้วก็ใส่ดินอีกชั้นหนึ่งค่ะ
ใส่
ใส่ดินไปเลยค่ะ นี่ เฮ้ยมันเป็นทูโทนน้องกิ๋วดู สวยไหมอ่ะ
โอ้ ถ้าเราทำแบบนี้ อีกหลายๆชิ้นก็เหมือน
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนไอศครีมโกโก้หรือว่าคัพเค้ก
ไอศครีม โกโก้กับวานิลาใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะใส่ทรายลงไปนะคะ
เนี่ยเราเขียนว่า เขียนว่า
เฮ้ยมันสวยนะน้องเกียว
เราเอามาขายได้ในนี้
นี่ค่ะทุกคน
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
หรือ กี่คิดว่าใครที่มีพวกทรายสีนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ
มีด้วยเหรอ
มีทรายสีอ่ะแล้วก็แบบ เราก็สามารถใส่เป็นชั้นเรนโบว์ก็ได้ไง เป็นชั้นสายรุ้งอ่ะ
My god
เออน่าทำไหมน้องกิ๋ว
นะทำ
ชั้นต่อไปดินเลย
ถ้าเราก็มีอะนะ ถ้าเราก็มีอะนะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะใช้ทราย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  ชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่ค่ะก้อนหิน
ชั้นสุดท้ายแล้วเนาะ โอเคค่ะไม่เคียวตกแต่งได้เลยค่ะ
เอาก้อนแบบนี้เลยตู้คิดคิดว่าก้อนใหญ่ไหม
ใหญ่สิ
อ่ะ
ไหนเราขอดูชั้นหน่อยค่ะ โกโก้วานิลานะ
โกโก้วานิลาใส่
เฮ้ยแต่กิกิกิลืมว่าเราต้องใส่ต้นไม้ก่อน
นั่นน่ะสิ
อันนั้นเกี่ยวเดี๋ยวกิจะตัดต้นไม้ค่ะ ตัดแบบเดิมเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวกิก็จะตัดก่อนนะคะ เรา กิ๋วจะเอากี่อันนะ
หนึ่งอันก็พอ
สองอันดีกว่า
หนึ่งอัน
สองอันแล้วตัดแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะก็ ปักลูกไปเลย โอเคค่ะตกแต่งเลยค่ะน้องกิ๋ว นี่คือความคิดของน้องกิ๋วนะคะ ที่ว่าไม่อยากให้ทรายเขาเนี่ยอยู่ข้างบน กี่ก็เลยทำเป็นหลายๆชั้นเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องกิ๋ว สวยอ่ะ
เสร็จแล้ว
นี่นะคะทุกคนก็คือปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ก็คือเปลือกไข่ตำแล้วก็ใส่ ผงชูรสแล้วก็เกลือค่ะ นี่ค่ะ ใส่เข้าลงไปเลยค่ะทุกคน
อันนี้เหมือนแบบท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ท็อปปิ้ง อันนี้ก็คือโกโก้กับวานิลา ข้างบนก็คือท็อปปิ้ง นี่ค่ะทุกคนก็คือต้นเงินไหลมาของเราในวันนี้นะคะ ที่โกกิกับน้องกิ๋วนะคะ มาปลูกค่ะทุกคนสวยมากเลย น้องกิ๋วจะตั้งชื่อ ต้นเงินไหลมากระถางนี้ว่าอะไรคะ
อืม ต้นไหลมา
ต้นเงินไหลมา ชื่อกระถางอะชื่อว่าอื
อืมช็อกโกแลตวานิลา
ม <laughs> ช็อกโกแลตวานิลา และและอันนี้ก็คือ
นี่ก็คือก็เป็นถ้วย
มันถ้วยก๋วยเตี๋ยวไหม
ถ้วย
<laughs> ไม่ใช่ เอ่อบิงซู
ใช่บิงซูนี่
บิงซูท็อปปิ้ง
บิงซูทเวอร์เออ
เออ
แต่ก็เป็นถ้วยใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้โกกิลูกแม่ก้อยด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปปลูกต้นเงินไหลมากันเยอะๆนะคะทุกคน เป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่วางไว้ตรงไหนอากาศก็สดชื่นนะคะทุกคน บายบาย